คู่รักสุดปังดวงเฮงมากจ้าแก้มบุ๋มพีทล่าสุดถูกหวยฉ่ำๆหลังทั้งคู่ทุ่มทุนซื้อลอตเตอรี่เบาๆเหมาหมดแผง หนึ่งพัน ใบตามไปดูกันว่าถูกกี่ใบ ดาราสาวแก้มบุ๋มและแฟนหนุ่มพีททำคอนเทนต์ อี พี พิเศษหาซื้อลอตเตอรี่เลขเด็ด หนึ่งพัน ใบ สู้อากาศร้อนที่อยุธยาพร้อมไหว้พระขอโชคขอพรผ่านรายการกัมพีสออนทัวร์ทางช่อง ยูทูบ ของแก้มบุ๋ม โดยเทปนี้แก้มบุ๋มพีทบอกว่าจะพาไปวัดตะโกหลวงพ่อรวยเพื่อไหว้พระขอพรเรื่องการเงิน พร้อมกับไปซื้อลอตเตอรี่ทั้งหมด หนึ่งพัน ใบซึ่งหนุ่มพีทคิดว่าตนเองน่าจะถูกสักสิบใบ ซึ่งหลังจากประกาศรางวัลลอตเตอรี่งวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม ออกมาก็รู้เลยว่าลอตเตอรี่ที่ซื้อมานั้นถูกรางวัลเลขท้าย เก้าสิบเก้า แล้วแน่ๆ แต่งานนี้บอกเลยว่ายังมีลุ้นถูกรางวัลได้อีก ซึ่งทั้งคู่จะมาตรวจกันอีกทีกับแคปชั่นว่า วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด พคนี้นะครับ มาลุ้นกันว่าลอตเตอรี่ หนึ่งพัน ใบจะถูกกี่ใบมารอดูกันมีเซอร์ไพรส์ แน่นอนปลอติดตามที่ช่อง วาย ที Channel คัมบัมนะครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแก้มพีท ซึ่งได้โพสต์ก็มีแต่คนเข้ามาแสดงความยินดีกับความปังในงวดนี้ของแก้มบุ๋มพีทอย่าน้อยๆก็ได้ เก้าสิบเก้า ในมือแล้วงวดนี้ต้องคืนทุนนะคะ หัวหน้าสงสัยต้องเปลี่ยนเป็นเจ้าพ่อใบ้หวยแล้วค่ะ แม่นกว่าเจ้าแม่กบอีก แม่นนะมากเลือดสอสอยินดีด้วยนะคะ อย่าลืมตรวจสามตัวหน้าและ หลังด้วยนะคะ ปังมาก